สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ทราบข่าวแล้วใช่ไหมเกี่ยวกับ Godzilla x Kong The New Empire แน่นอนทุกคนต้องทราบกันแล้วแหละ เพราะว่าหนังเนี่ยมันกำลังจะออกมาในวันที่ 29 มีนาคมนี้นะครับ หรือเดือนหน้านี้นะครับ ซึ่งเรียกง่ายๆก็คือเจ้าหนังเรื่อง Godzilla x Kong ตอนนี้นะครับ ก็มีเรื่องซีนต่างๆ ที่เป็นเรื่องการเกี่ยวกับการสปอยมากมายเลยทีเดียวนะครับ ที่ตอนนี้ได้หลุดออกมาเต็มเลย แต่วันนี้นะครับเราจะไม่ได้มาพูดถึง Godzilla หรือ Skar King หรือคองเป็นอย่างใดนะครับ เราจะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักเจ้าชิมูก่อน ซึ่งเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ แบบว่า ทุกคนเนี่ยต้องทำความรู้จักกับเจ้าตัวชิมูซะก่อนนะครับ ก่อนที่เราอ่ะจะได้ไปดูในตัวหนังของ Godzilla x Kong The New Empire นะครับ หรือถ้าบางคนน่ะ ไม่ค่อยอยากจะรู้จักมัน หรือแบบว่าค่อยอยากไปรอดูในคลิปมันเต็มๆอ่ะไปดูในหนังเนื้อเรื่องเต็มๆอ่ะทุกคนก็สามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ก่อนเลยนะครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มเล่าประวัติคร่าวๆของมันเลยดีกว่าครับ โดยชิโมเนี่ยมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานไททันที่สร้างโดย Legendary นะครับไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับโตโฮเป็นอย่างใดนะครับและไม่เคยโผล่ในการ์ตูนอะไรมาก่อนนอกจากหนังใหม่ที่กำลังออกก็คือ Godzilla x Kong ครับ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ปรากฏชื่อ ขนาดและมันเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมานะครับโดยที่ตอนนี้ในทาง trailer ไม่ได้บอกอะไรมันคร่าวๆครับแต่เราจะได้เห็นในด้านของของเล่นที่ออกมาอย่างมากมายแล้วนะครับ ไอ้เจ้าชิโมะเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่สร้างโดย Legendary นะครับและมันเนี่ยมีกำหนดจะปรากฏในเป็นศัตรูของ Godzilla x Kong The New Empire ที่จะเตรียมเข้าฉายในปี 2024 นี้นะครับ พันธมิตรของมันก็คือ Skar King ครับหรือเรียกง่ายๆก็คือไอ้เจ้าฝ่ายที่เป็นศัตรูอ่ะแล้วฝ่ายพันธมิตรของมันคือ Skar King ครับศัตรูของมันก็มี Godzilla และไม่ว่าจะเป็นคองหรือตัวอื่นๆนะครับที่อยู่ข้างเกี่ยวกับคองนะครับชิโมะน่ะมันแปลภาษาญี่ปุ่นว่าน้ำค้างน้ำแข็งนั่นเองครับหรือว่าผมหงอกชื่อนี้ยังแปลได้ถึงคำว่าหลุมหรือเหวในภาษาสวาฮิลีชื่อนี้ถูกเปิดเผยครั้งแรกใน figure จาดาทอยมีฟริกในงานสิงคโปร์คอมิกปี 2023 ครับ การดำรงอยู่ของชิโมเนี่ยได้รับกล่าวเป็นครั้งแรกในการร่วมงานของ Call of Duty ปี 2022 ระหว่าง Godzilla vs Kong ในปี 2022 ครับ ซึ่งปรากฏภาพวาดในถ้ำที่กำลังเห็นได้ชัดเจนว่ามี Godzilla และชิโมกำลังต่อสู้กันรวมถึงมีเหล่าชนเผ่าเนี่ยร่วมรบด้วยนะครับแม้ว่าเดิมทีชิโมเนี่ยจะเป็นผู้ชายก็ตามนะครับแต่ตามยืนยันโดย KDM และเจเรดผู้ออกแบบชิโมตั้งแต่ปี 2021 จนกระทั่ง 14 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2024 ก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าชิโมเนี่ยจะเป็นเพศหญิงนะครับสำหรับในภาพยนตร์ Godzilla x Kong 2024 นะครับโดยเรียกง่ายคือเธอเนี่ยถูกออกมาประกาศแล้วนะครับว่าเธอเป็นผู้หญิงนะครับหรือง่ายก็คือเพศเมียนั่นเองครับเสริมเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับเดิมทีเนี่ยชิโมมีขนาดประมาณ130กว่าเมตรครับแต่ถ้าหากว่ามันยืนเนี่ยจะมีขนาดมากถึง180 เมตรเลยทีเดียวนะครับแม้ว่านี่จะเป็นการถูกท้าทายจากฐานแฟนคลับชิโมตั้งเดิมซะส่วนใหญ่แต่ข้อมูลสุดท้ายนี้ก็เป็นการเปิดเผยเพศเรื่องเนื้อเรื่องของ Godzilla x Kong ที่ไม่ได้รับการยืนยันของหนังที่จะเข้าฉายในเดือนที่ 3 วันที่ 29 2024 พร้อมกับนิยายภาพของ Godzilla x Kong นั่นเองครับ รูปร่างของมันเนี่ย Shimo เป็นสัตว์สี่ขามหึมาที่มีโครงสร้างที่แข็งแกร่งปกคลุมไปด้วยรอยเลื่อยสัตว์เลื้อยคลานที่หนาแน่นมากๆ และมีสีฟ้าม่วงขาวที่โดดเด่น ศีรษะของมันเนี่ยมีดวงตาที่หันไปข้างหน้าถึง2ดวง และมีหงอนที่ประดับไปด้วยหนามแหลมๆสีม่วงๆและสีน้ำเงินที่เข้มที่มีชีวิตชีวา Shimo เนี่ยยังมีหนามแหลมสีน้ำเงินที่เข้มโปร่งใสแสงผ่านด้านหลังนะครับ และหางมันเนี่ยยังยาวมากที่จะปิดท้ายเขาด้วยโกไมเซอร์สีน้ำเงินเข้มใน4อันนะครับ ในตัวอย่างที่2เราสามารถเห็น Shimo ได้3ครั้ง ในตอนแรกก็คือตอนที่เราจะเห็นว่า Shimo และก็อดซิลล่าและคองสัมผัสได้ถึง ความคุกคาม อย่างไรก็ตาม และจะได้เห็น Shimo ต่อสู้กับก็อดซิลล่าในครั้งที่2อย่างชัดเจนขึ้น โดยจะมีดวงตาสีฟ้าปรากฏขึ้นด้านหลังลาวา และเราก็จะได้เห็นการส่ง ไอ้เจ้า Atomic Breath ที่เป็นสีฟ้าที่มันเป็นเหมือนน้ำแข็งใส่คองและคองก็ได้ถือขวานกั้นเอาไว้ครับ อย่างในตอนนี้นะครับ ซึ่งขวานของมันเนี่ยก็กั้นไว้ด้วยขวานของเขาจากภาพยนตร์ในเรื่องที่แล้ว ซึ่งครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เห็นก็คือฉากที่ใกล้จบ เราจะได้เห็นสกาคิงคำรามบนชายหาด คุณจะได้เห็นใบหน้าของ Shimo ซึ่งเป็นสีขาวที่คล้ายกับก็อดซิลล่าหรือซิลล่าในปี 1998 หรือหนังอย่างซิลล่าในปี 2000 ที่เรียกได้ว่าก็คือแฟนคลับก็อดซิลล่าเนี่ยโวยวายเรื่องนี้ใหญ่ด้วยความที่ว่ามันเนี่ยถูกดัดแปลงจากดีไซน์ก็อดซิลล่าโดยไปสิ้นเชิงเลยทีเดียว คำรามของมันเนี่ยได้ถูกกล่าวจากของ Shimo สามารถได้ยิน2ครั้งในตัวอย่างอย่างเป็นทางการของ Godzilla x Kong The New Empire ครับ ข้อมูลและเสียงคำรามของมันเนี่ยจะยังไม่ถูกเปิดเผยจนกว่าภาพยนตร์จะโดยกว่ามันจะยังไม่ถูกเปิดเผยจนกว่าภาพยนตร์จะถูกเข้าฉายนะครับ ประวัติศาสตร์ของมันเนี่ย Godzilla x Kong ในจักรวาลใหม่เนี่ย Shimo ถูกกำหนดจะให้ปรากฏตัวในเรื่องนี้เพื่อเผชิญหน้ากับทั้งสองอย่างจะเป็นทั้งก็อดซิลล่าและคองนะครับ โดยมันเนี่ยจะเป็นพันธมิตรกับเจ้าสกาคิงนะครับ หรือเรื่องง่ายก็คือไม่แน่เราอาจจะเห็นสกาคิงขี่เจ้า Shimo อยู่นะครับ โดยที่เป็นทราบกันดีว่า Shimo เนี่ยจะเป็นไททันตัวแรกของประวัติศาสตร์ โดยมีเดิมชื่อก็คือ The All Father The Incident One at the Father of Titan Beast นะครับ ซึ่งพาดพิงถึง Shimo ว่านายมันเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มแรกๆ มันจึงเก่ามากๆแล้ว ดังนี้เนี่ยจะต้องขอบคุณการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการของ Godzilla x Kong The New Empire ทำให้ Shimo เนี่ยทำให้สามารถมันเนี่ยมีพลังด้านน้ำแข็ง ซึ่งทำให้แฟนๆ หลายๆ คนบางคนอาจคาดเดาว่า Shimo ใน Monsterverse เนี่ยเป็นสาเหตุหลักที่ยุคน้ำแข็งแรกก็คือเรียกว่ายุคฮูเรเนียนครับ มันเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงยุคประมาณ 2,400 ล้านปีก่อนนะครับ โดยมีระยะเวลาประมาณ 300 ล้านปีที่ยาวนานที่สุดนะครับ และมันเนี่ยยังเคยปรากฏเพื่อต่อสู้กับก็อดซิลล่าเมื่อ 200 ล้าน 50 ปีที่แล้วนะครับ Shimo เนี่ยสามารถปล่อยการโจมตีด้วยลำแสงน้ำแข็งได้ครั้งหนึ่งหรือมากกว่านั้นเลยทีเดียวสำหรับการบรรจุสำหรับการ figure ของ Playmate นะครับ แต่ละตัวของเขาเนี่ยอธิบายว่า Shimo Frostbite Breath เนี่ยสามารถแช่น้ำแข็งกับคู่ต่อสู้ได้ในขณะที่บรรจุภัณฑ์สำหรับ figure ของก็อดซิลล่าและมันเนี่ยยังสามารถต่อสู้ได้ในขณะที่มันเนี่ยอยู่ใน figure นะครับ Godzilla vs Shimo นะครับ โดยเราก็จะได้เห็นเจ้า Shimo เนี่ยออกมาเป็นของเล่นที่เยอะมากๆแล้วนะครับ ยังหนังเนี่ยยังไม่ทันฉายเนี่ยเราได้เห็นของเล่น Shimo มากๆเลยนะครับ โดยที่เราก็จะได้เห็นรูปร่างรูปทรงของ Shimo อย่างชัดเจนแล้วนะครับ Shimo เนี่ยมีการอ้างอิงกันในเรื่องของ Frostbite Breath นะครับ ในตัวอย่างที่ 2 Godzilla x Kong The New Empire Shimo เนี่ยใช้ลำแสงแช่แข็งเหนือขวานของคองนะครับทำให้เกิดพายุน้ำแข็งขนาดใหญ่ตามมาด้วยการที่มันยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าในช่วงแรกๆนะครับ ลำแสงของมันจะสร้างลำแสงน้ำแข็งที่มีสีน้ำเงินอ่อนขนาดใหญ่ที่ต่ำกว่าสมบูรณ์ซึ่งจะทำให้มันเกิดเป็นหนามและก้อนน้ำแข็งขนาดยักษ์เมื่อสัมผัสกันนะครับ หากที่มันโดนสิ่งมีชีวิตแล้วนะครับไอ้น้ำแข็งพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดบาดแผลกัดกินถึงชีวิตได้เลยนะครับ โดยที่มันเนี่ยมีความร้ายแรงมากๆนะครับไอ้เจ้าน้ำแข็งอันนี้ นอกจากนี้เมื่อใช้การโจมตีของ Shimo แล้วจะเกิดเป็นเรืองแสงสีฟ้านีออนที่สดใสครับ เกร็ดความรู้เพิ่มเติมเนี่ยการออกแบบชิมูเบื้องต้นของมีการนำเสนอในด้านภาพถ่ายที่มีการรั่วไหลออกมาในตอนนี้ และการทดสอบในด้านหน้าจอของภาพยนตร์ ซึ่งทำให้เราจะเห็นได้ว่าศีรษะของชิโมนั้นมีรูปร่างที่คล้ายกับเต่านะครับ การออกแบบของมันสุดท้ายจะมีหัวที่แตกต่างกันเลยทีเดียว จากข้อมูลก่อนหน้านี้นั้น เนื่องจากว่าการออกแบบที่รั่วไหลของชิโมทำให้แฟนๆหลายคนบ่นเกี่ยวกับการออกแบบ โดยว่ามันดูเหมือนเต่าที่ส่งเสียงครวญครางเลยทำให้มันเนี่ยมีมีมที่หลากหลายมากในตอนนี้ ในระหว่างโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนี้เพศของชิโมได้รับการระบุแตกต่างกันจากแหล่งที่มาของข่าวประชาสัมพันธ์เดิมแล้วระบุว่าเขาตั้งใจให้มันเป็นผู้ชาย ซึ่งด้วยการระบุของชิโมนั้น ซึ่งจะเป็นการที่จะออกแบบให้เป็นเหมือนผู้ชายดั้งเดิมแบบในของญี่ปุ่น ในทางกลับกันเราจะได้เห็นรายการสินค้าผลิตประพันธ์ต่างๆ ที่จะเรียกได้ว่าชิโมนั้นเป็นผู้หญิง เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ในปี 2567 เพศของชิโมก็ได้รับการยืนยันอย่าง ทางการแล้วว่าเขาจะเป็นเพศเมียนั่นเองครับ หรือเธอเนี่ยจะได้รับการยืนยันว่าเป็นเพศหญิงแล้ว ในรายการของ X ของ KDM นะครับ โดยที่สาธารณชนทราบข้อมูลนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากการตั้งชื่อของชิโมแบบดั้งเดิมของผู้ชายนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลคร่าวๆของมันนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนเนี่ยสามารถบอกผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปทำให้นะครับ โดยที่ทุกคนเนี่ยอย่าลืมไปดูเจ้า Godzilla x Kong The New Empire กันด้วยนะครับ หนังออกวันที่ 9 มีนาคมนะ แล้วเดี๋ยวถ้าหากใครยังไม่ได้ดู trailer มันเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับผม ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย และขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ดูคลิปนี้จนจบ ซึ่งผมเนี่ยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมถ้าไปได้เนี่ยดูคลิปของผมให้จบทุกคลิปเลยนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ